อยากรู้ดี รู้ชั่ว จะขอ แต่งตัว เป็นเจ้าบ่าว รอคำสั่ง มาลายสาว ถ้าบอกให้เรา ตัดสิน เธอบอกให้ตัดสิน ใจ ให้เรานั้นไป ที่บ้าน ทั้งมีดเล่ม เข็มอัน ไม่ให้ผ่าน สักชิ้น อยากจะเป็นชาย เจ้าชู้ ต้องเรียนรู้ เอาไว้ จะขอเชื่อมาลัย เธอคงจะไม่ พลิกลิ้ม ถึงเป็นขนม ผสมยาพิษ มินทราชอบคิด จะกิน มาเลยจ๋า พี่มาแล้วนะมาลัย รอพี่อยู่หรือเปล่า พี่มาสู่ขอมาลัยแล้วนะ มาลัย
พี่สิงห์ไพร
พี่ดี
บอกนะ
วันนี้วันสำคัญ เป็นคำสั่งของน้ารามินทร ให้พี่อยู่กับเจ้า จำไว้ คนอย่างมินทราไม่ใช่คนชั่ว ตัดใจจากมันซะแล้วก็เลิกรักมันได้แล้ว
ฉันบอกพี่แล้วไงว่าเขาเป็นคนดีเขาไม่ได้เป็นคนร้ายที่จะ
เพราะความรักมันทำให้เจ้ากลายเป็นคนตาบอดเพราะฉะนั้น ตัดใจ แล้วก็ฟังคำพี่
พี่สิงห์ไพร
วันนี้พี่จะรออยู่ที่นี่ จะบอกความจริงของทั้งหมด
พี่ไม่มีเหตุผลฉันขอร้องนะพี่นะไว้ชีวิตเขาเถอะ
อยู่ตรงนี้แน่ๆเลย มาลัยจ๋าพี่มาแล้ว พี่มาสู่ขอมาลัยแล้วนะพี่มาทำตามสัญญาด้วยพี่มาตัวเปล่ามาคนเดียวด้วยนะมาลัยลงมาหาพี่เร็ว
มินทา
มาลัยเร็ว
เอ็งอยู่ตรงนั้น
มาลัยจ๋าพี่มาแล้ว
วันนี้ไม่มีอาวุธติดตัวมาด้วย
มาลัย
ข้านับถือน้ำใจเจ้า
ลงมาหาพี่เร็ว
เตรียมตัวมาตายแต่เช้าเชียวนะเว้ย
พี่เธอ
มาลัย
รีบหนีไปซะมีคนจะฆ่าเธอ
ใคร คนเอาไหม
รีบหนีไปสิ ปล่อย
เฮ้ย
ไอ้มินทา
ไม่ทอน
ไอ้หน้าโง่
อะไร เธอหลอกฉันเหรอ มาเลย
มึงหลงกลแล้ว ทำไมหลอกง่ายขนาดนี้วะ ดีมากสิงห์ไพร
ไม่เป็นทอง
นี่หรือรักแท้ คาดไม่ถึง
ปิดทอง
มันช่างซาบซึ้ง ในสวง เหมือนเสือลำบากถูกดักด้วยบ่วง
หน้าโง่
ตกอยู่ในห่วง สังหรณ์ เธอหลอกพี่ หรือ อะไร
ฉันขอร้อง
ทำไม ใจร้ายจริงเจ้า ใบหน้า ใสๆหัวใจสาว
ฉันไม่ได้หลอกเธอ
ต้องมาปวดร้าว เพราะหล่อน เพราะ ง่าย ลงความงามต้องมาตายเพราะความแสนอ่อน
ฉันขอร้องเธอปิดทอง
ไอ้มินทา เวรกรรมตามสนองมึงแล้วไอ้หน้าโง่ ไม่น่าหลงกลเลย
สงสารเธอปิ่นทอง
มาลัย เธอหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ เธอไม่รักฉันเลยเหรอมาลัย
ไม่เจ็บ เลยหนอ มองคนรัก น้ำตาคอ หัวอกนึกท้อ สะท้อน
มาลัย
ขอให้มึงต้องตาย กันเสียที่นี่
อย่าไป
มึงต้องเป็นผี ลงแขก
ใช้ชีวิตสุด
ครั้งนี้มึงโดน กันแน่ๆเพราะมึงรังแกเขา ก่อน
มึงต้องสิ้นท่า ชะตาต้องขาดวันนี้ตัดญาติเยื่อใย รู้ไหมเงาหัว ของตัวมึงหาย มาถึงคราวตายถูกตอน
เธอไม่ทน
วันนี้มึงต้อง ถูกเผา กูจะส่งมึงเข้า ก็ออกฟอน เฮ้ย
รีบหนี
อย่าดีกว่า
มันเป็นแผนการของเธอใช่ไหม มาลัย
เฮ้ยไอ้มินทา มึงโง่ไอ้ไม่ต้องโทษใครเขาหรอก
มองเห็น เธอ น้ำตา ไหล
มึงไม่รอดแน่
ลูกตก อยู่ ใน วงล้อม แม่หรือจะยอมทนได้
มาไง
เกรงลูกแม่ตายถูก
เฮ้ย
ตอน เจ้ามือลูกแกะลง
อย่านะมึง
ลูก มาถูกลุง
หน้าฉัน
หน้าหลัง แม่เป็นผู้สร้าง เริ่มโศกเศร้า ใจแม่ยังเฝ้า สังหรณ์ ลูกคือนักโทษประหาร แม่จะ
ทุกคน
เป็นศาล อุทธ
อย่าปล่อยมัน
รณ์
ลุมฆ่ามัน
พี่
และแล้วนาตยาจึงโยนสู้และไปกับราชบุตรปินทรา
อย่ากลับมานะลูก
อ้าวเฮ้ย
ฆ่ามันฆ่ามันนักยา
ชมการแสดงไว้ด้วยครับพี่น้อง
หายลำไปเลยไปฆ่ามัน ขยันลำเหลือเกิน
เราเริ่มกันตอนเราเริ่มกันตอนนี้เราเริ่มกันตอนประกาศเลิก ตอนนี้ยังไม่ประกาศยังไม่เลิกครับพี่น้อง
หนีไปลูกไม่ท
อ้าวเฮ้ย มินทาพยายามหนีครับท่านผู้ชม
อย่ากลับมานะลูก หนีไปลูก
เฮ้ย มึงมีปีนี้ก็ดีเว้ยพ้นไหนนินทาจะฆ่ามึงโอ้ย
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับคืนวันนี้